สวัสดีครับวันนี้เราจะพาไปพบกับพูวลาแสนสวยนะครับแต่ราคาแสนทูกเพียงหาจุดกล่าวลาน,นะครับภายในก็เรียบๆสวยงามนะครับดูห้องของพี่ท่านสวยงามดีวันนี้เจอขบนะครับ ทางบางก็มีแนวธรรมชาติด้ดนึงมีพื้นที่มีสะไวยน้ำพร้อมนะครับจัดเลี้ยงสะดวกอยู่ในอำเภอแกงจังหวัดระยองนะครับใกล้ทะเลด้วยก็ใครสนใจภูิลก่างมาเดียบชมได้นะครับ